ร้อยคราวนี้เข้าคุกของจริง กรมคุกนะครับ โดยเฉพาะอธิบดีก็ยืนยันว่าไม่มี วี วี ไอ พี ยืนยันจะดำเนินการตามระเบียบ แต่ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าทักษิณเนี่ย จะสามารถรอดคุกได้หรือไม่ สวัสดีครับพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้เรื่องราวของการต่างประเทศเกี่ยวข้องกับเรื่องของเขมร แน่นอนฮะเป็นเรื่องของทักษิณชินวัตรที่สื่อนอกก็มีการจับตาทักษิณเกี่ยวกับคำพิพากษานะครับที่ศาลให้กลับไปติดคุกอีกครั้งหนึ่ง
มีของโชว์ตลอดผู้นำคิมจองอึนเดินทางไปชมการทดสอบสมรรถนะเครื่องยนต์เชื้อเพลิงแข็งสำหรับขีปนาวุธข้ามทวีป ตามรายงานของสื่อสมแดงวันนี้ องค์การบริหารขีปนาวุธแห่งเกาหลีเหนือ ได้ทำการทดสอบภาคพื้นดินเพื่อวัดสมรรถนะของเครื่องยนต์เชื้อเพลิงแข็ง โดยใช้วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์คอมโพสิตเมื่อวันที่ แปด กันยายน สำนักข่าว เค ซี เอ็น เอ ระบุในรายงานภาคภาษาอังกฤษ ซึ่งเผยแพร่วันนี้ สหายคิมจองอึนที่เคารพได้ติดตามการทดสอบอันสำคัญนี้ เค ซี เอ็น เอ ระบุพร้อมเผยว่านี่คือการทดสอบภาคพื้นดินครั้งที่ เก้า ซึ่งถือว่าเป็นครั้งสุดท้ายในกระบวนการพัฒนา
สุดโสโครก เด็กทารกสองคนเสียชีวิตหลังถูกหนู คลานเข้าไปกัดถึงเปลกลางโรงพยาบาลใหญ่ในอินเดีย ทารกชายหญิงวัยแรกเกิดสองคนเสียชีวิตหลังถูกหนูคลานเข้าไปกัดถึงในเปลที่แผนกศัลยกรรมเด็กของโรงพยาบาลมหาราชา เยชวันทราว ซึ่งเป็นสถานพยาบาลรัฐในรัฐมัธยประเทศของอินเดีย รายงานข่าวระบุว่าเด็กทารกทั้งสองถูกหนูกัดในคืนวันที่ สามสิบ และ สามสิบเอ็ด สิงหาคม โดยทารกคนหนึ่งถูกกัดที่มือ และอีกคนถูกกัดที่ไหล่ ทารกเพศชายเสียชีวิตในวันที่ สอง กันยายน ส่วนทารกเพศหญิงเสียชีวิตในวันถัดมา อย่างไรก็ตามทางโรงพยาบาลยืนยันว่าเด็กทั้งสองเสียชีวิตจากภาวะแทรกซ้อนแต่กำเนิด และไม่ใช่เพราะถูกหนูกัด ดอกเตอร์อโศกยาดอฟผู้อำนวยการโรงพยาบาลระบุว่า ทารกทั้งสองมีภาวะโลหิตจางแต่กำเนิด และถูกส่งตัวมาจากสถานพยาบาลอีกแห่งหนึ่ง
ถอยดีกว่า รัฐบาลเนปาลยกเลิกคำสั่งแบนโซเชียลมีเดีย หลังวัยรุ่นเจนซี ลุกฮือประท้วงเดือด ตายแล้ว สิบเก้า ศพ รัฐบาลเนปาลตัดสินใจยกเลิกมาตรการแบนโซเชียลมีเดีย หลังเกิดการประท้วงรุนแรงที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตไปถึง สิบเก้า ราย ตามคำยืนยันของรัฐมนตรีรายหนึ่งวันนี้ เก้า กันยายน ปริทวีสับบากูรุง โฆษกคณะรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการสื่อสาร และเทคโนโลยีสารสนเทศ กล่าวว่า รัฐบาลได้ยกเลิกการห้ามใช้โซเชียลมีเดียที่เริ่มบังคับใช้เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว การตัดสินใจดังกล่าวเกิดขึ้นหลังมีผู้เสียชีวิต สิบเก้า ราย และบาดเจ็บกว่า หนึ่งร้อย ราย ในเหตุการณ์การประท้วงของกลุ่มคนเจนซี เมื่อวันจันทร์ที่ แปด กันยายน ที่อ้างว่าต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันที่แพร่หลาย ทว่ามีชนวนเหตุมาจากการที่รัฐบาลสั่งแบนโซเชียลมีเดีย
จริยธรรมบกพร่อง คณะกรรมาธิการสภาล่างสหรัฐด้านการกำกับ และปฏิรูปภายใต้การนำของพรรครีพับลิกัน วันจันทร์ที่ แปด กันยายน เผยแพร่ภาพวาดแสดงท่อนบนเปลือยของผู้หญิงที่ส่อไปในทางโป๊เปลือย พร้อมคำพูดประกอบและลายเซ็นกำกับของโดนัลด์ทรัมป์ที่มอบให้อดีตมหาเศรษฐีอเมริกันอื้อฉาว เจฟฟรีย์ เอปสตีน พระสหายเจ้าชายแอนดรูว์ ดยุคแห่งยอร์ก เกิดขึ้นหนึ่งวันหลังผู้นำแพ้คดีขอให้ศาลอุทธรณ์สหรัฐ พลิกคำพิพากษาคดี อีจีน แคโรล อดีตคอลัมนิสต์นิตยสารเอล เคยโดนทรัมป์ลวนลามสมัยยังสาว เดอะการ์เดียนของอังกฤษรายงานวันอังคารที่ เก้า กันยายนว่า ภาพวาดหญิงเปลือยพร้อมคำอวยพรดังกล่าว ถูกส่งมอบโดยทีมทนายมรดกของอดีตมหาเศรษฐีวอลล์สตรีท เจฟฟรีย์ เอปสตีน ที่ปลิดชีพตัวเองคาห้องขังเมื่อปี สองพันสิบเก้า ระหว่างการรอไต่สวนคดีลักลอบค้าทางเพศ และเป็นพระสหายของเจ้าชายแอนดรูว์ ดยุคแห่งยอร์กที่หนึ่งในเหยื่อของเอปสตีนคือเวอร์จิเนีย จุฟเฟรอ้างว่าเคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเจ้าชายระหว่างอยู่ในกรุงลอนดอน
จลาจลกาฐมาณฑุอย่างอลหม่านหลังนายกเนปาลยอมลาออกขณะที่การประท้วงของเจนซีบานปลายหลังสังเวยชีวิต สิบเก้า นายกรัฐมนตรี เค พี ชามาโอลีของเนปาลประกาศลาออกแล้วในวันอังคาร เก้า กันยายน ขณะที่พวกผู้ประท้วงวัยหนุ่มสาวเจนซีซึ่งรวมพลังต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันออกมาท้าทายไม่ยอมจำนนกับมาตรการประกาศเคอร์ฟิวรวมทั้งยังคงปะทะกับตำรวจ หลังจากที่ในวันจันทร์ที่ แปด ได้มีผู้เสียชีวิต สิบเก้า คน จากการประท้วงอย่างรุนแรง ที่มีชนวนเหตุมาจากการที่รัฐบาลสั่งแบนโซเชียลมีเดีย รัฐบาลของนายกโอลี ยินยอมยกเลิกการแบนโซเชียลมีเดียภายหลังการประท้วงรุนแรงในวันจันทร์ ซึ่งตำรวจยิงแก๊สน้ำตาและกระสุนยางใส่กลุ่มผู้ประท้วงที่พยายามบุกเข้าไปในอาคารรัฐสภา โดยรายงานระบุว่าเหตุไม่สงบในวันนั้นทำให้มีผู้เสียชีวิต สิบเก้า คนและบาดเจ็บกว่า หนึ่งร้อย คน ด้านองค์การนิรโทษกรรมสากลระบุว่า รัฐบาลเนปาลใช้กระสุนจริงยิงผู้ประท้วง และสหประชาชาติก็เรียกร้องให้มีการสอบสวนอย่างเร่งด่วนและโปร่งใส
ตอกย้ำอเมริกาไม่ปลอดภัย ตำรวจสหรัฐแพร่คลิปช็อก สาวยูเครนถูกคนเร่ร่อนแทงดับบนรถไฟ ตำรวจสหรัฐแพร่คลิปหญิงสาวผู้ลี้ภัยชาวยูเครนรายหนึ่ง ถูกคนเร่ร่อนแทงเสียชีวิตแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว บนขบวนรถไฟในนอร์ทแคโรไลนาเมื่อเดือนที่แล้ว เหตุการณ์ที่ซ้ำเติมความกังวลเกี่ยวกับปัญหาอาชญากรรมในอเมริกา ท่ามกลางความพยายามของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐในการปราบปรามอาชญากรรม ในวิดีโอที่เผยแพร่โดยระบบขนส่งมวลชน พื้นที่ชาร์ลอตเมื่อวันศุกร์ที่ ห้า กันยายน เป็นภาพของไอรีนา ซารุสกา ผู้ลี้ภัยชาวยูเครนวัย ยี่สิบสาม ปี กำลังนั่งอยู่บนขบวนรถไฟ แต่ทันใดนั้นเธอถูกคนร้ายจ้วงแทงจากด้านหลังหลายครั้ง ในเหตุการณ์ที่ดูเหมือนว่าเป็นการโจมตีแบบไม่เลือกหน้า
สื่อนอกตีข่าวศาลฎีกาฟันทักษิณต้องกลับเข้าคุกหนึ่งปีหลังอ้างป่วยนอนโรงพยาบาลชั้น สิบสี่ โดยมิชอบ สื่อต่างประเทศรายงานข่าวศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองของไทย มีคำพิพากษาให้นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีต้องรับโทษจำคุกเป็นเวลาหนึ่งปีวันนี้ เก้า กันยายน พร้อมระบุว่าการที่นายทักษิณออกไปพักรักษาตัวที่ชั้น สิบสี่ ของโรงพยาบาลตำรวจแทนการอยู่เรือนจำนั้นไม่ชอบด้วยกฎหมาย ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งความสูญเสียร้ายแรงสำหรับตระกูลชินวัตรที่แผ่อิทธิพลครอบงำการเมืองไทยมานานกว่า สอง ทศวรรษ ผู้สื่อข่าวรอยเตอร์ซึ่งไปรอฟังคำพิพากษาที่ศาลยืนยันว่านายทักษิณถูกควบคุมตัวทันทีหลังจากที่ศาลมีคำตัดสิน คณะผู้พิพากษาศาลฎีกาทั้ง ห้า คนลงความเห็นว่าการที่นายทักษิณเข้าไปพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจเป็นเวลานานนั้นไม่ใช่แค่เพียงความรับผิดชอบของแพทย์เท่านั้น และมองว่ามหาเศรษฐีรายนี้มีเจตนาที่จะอยู่โรงพยาบาลตำรวจยาวนานเกินความจำเป็น
เรื่องราวของเขมรแรงงานเกือบหนึ่งล้านคนฮะก็แห่แหนเดินทางกลับเขมรปรากฏว่าตอนนี้เขมร ไร้งานทำเกิดความขัดแย้งด้านชายแดนนะฮะ ในกรณีที่เกิดขึ้นสร้างความสูญเสียเฉลี่ยแล้ว หนึ่งพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาหรือประมาณ สี่หมื่นแปดพัน ล้านบาทต่อปี ท่ามกลางความเป็นไปได้เรื่องของสภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอลงอย่างต่อเนื่อง นะครับตอนนี้คุณมาเน็ตก็มีความพยายามที่จะทำการเจรจากับประเทศไทย แล้วก็จะมีการประชุม เจ บี ซี นะครับระหว่างไทยกับเขมรอย่างไรก็ตามคุณเซนคุณมาเน็ตนะครับได้แสดงความยินดีกับ อนุทินชาญวีรกุลนะครับและก็จะขอทำการเจรจาอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง ในเรื่องของทักษิณชินวัตรก็ปรากฏว่าสื่อนอกก็มีการตีข่าวไปทั่วโลกเลยนะครับเรื่องของคำพิพากษาของทักษิณเขาบอกว่ามีผู้พิพากษาห้าคนนะครับ ก็ได้ทำการพิพากษาทักษิณชินวัตรนะครับที่โรงพยาบาลตำรวจเป็นเวลานาน นะครับ ซึ่งกรณีดังกล่าวทักษิณไม่ได้เข้าไป อยู่ยังโรงพยาบาลซึ่งศาลมองว่าทักษิณมีเจตนานะครับที่จะหลบเลี่ยง นะครับหลังจากลี้ภัยมาทั้งหมด สิบห้า ปีทักษิณได้เดินทางกลับประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบสาม และใช้เวลาอยู่ในเรือนจำแค่ไม่กี่ชั่วโมงสื่อนอกรายงานแบบนั้นนะครับ ก่อนที่จะถูกส่งตัวไปยังโรงพยาบาลตำรวจโดยอ้างว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องหัวใจแล้วก็มีอาการเจ็บหน้าอกทำให้สังคมตั้งข้อสงสัยอย่างกว้างขวางว่าทักษิณไม่ได้ ติดคุกนะครับต่อมาก็มีคำสั่งถอดถอน แพทองธารชินวัตรหรือลูกสาวของเขา นะครับเมื่อเดือนที่แล้วนะครับก็เกิดความโกลาหลของรัฐบาลของ อุ๊งอิ๊งเป็นอย่างมากแล้วก็ล่มสลายลงต่อมาอนุทินชาญวีรกุลฮะก็ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีดำรงตำแหน่ง นี้ นะครับแล้วก็เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบสองซึ่งความพ่ายแพ้และน่าอับอายที่สุดสำหรับพรรคการเมืองที่ถูกมองว่าไม่มีใครหยุดยั้งได้ นะครับนี่ก็เป็นสื่อนอกที่กำลังรายงานเรื่องนี้อยู่นอกจากนี้นะครับทักษิณก็ได้เดินทางเข้าคุกเป็นที่เรียบร้อย นะครับตอนแรกก็ไป อ่าตอนนี้ก็ไปอยู่ที่คลองเปรมตอนแรกก็ไปอยู่บางขวางกรุงเทพนะต่อไปก็ไปเข้าสู่คลองเปรมนะครับเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยคราวนี้เข้าคุกของจริง กรมคุกนะครับ โดยเฉพาะอธิบดีก็ยืนยันว่าไม่มี วี วี ไอ พี ยืนยันจะดำเนินการตามระเบียบแต่ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าทักษิณเนี่ย จะสามารถรอดคุกได้หรือไม่นะครับทางอัยการท่านหนึ่งฮะก็มีการโพสต์ข้อความว่ากรณี การใช้บ้านเป็นเรือนจำนะกรณีใช้โรงพยาบาลเป็นเรือนจำเป็นระเบียบของกรมราชทัณฑ์ใหม่ฮะที่สามารถดำเนินการได้สำหรับคนที่มีโทษจำคุกไม่เกินสี่ปี นะครับและอาจจะถูกกลับมาใช้กับทักษิณ อีกรอบหนึ่งนะครับก็แน่นอนนะเขาก็จะพยายามดิ้นให้สุดติ่งนะครับเพื่อให้รอดคุกให้ได้ อย่างไรก็ตามทักษิณต้องติดคุกอย่างน้อยหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับจึงจะสามารถขอพระราชทานอภัยโทษได้อีกครั้งหนึ่งนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ